สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องมหาวิทยาลัยเปิดนะครับ ความหมายของมหาวิทยาลัยเปิด มหาวิทยาลัยเปิด หมายถึงสถาบันอุดมศึกษา ที่จัดการเรียนการสอนในระบบเปิด ที่รับผู้เรียนเข้าเรียนแบบไม่จำกัดจำนวน ไม่มีชั้นเรียนตามปกติเหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไป แต่จะใช้รูปแบบการศึกษาทางไกล ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านสื่อการเรียนรู้หลากหลายชนิด ที่มีกระบวนการผลิตเป็นระบบ ทั้งที่เป็นสื่อหลักและสื่อเสริม ที่มหาวิทยาลัยจัดเตรียมไว้เป็นบทเรียน เป็นแบบฝึกปฏิบัติ และเป็นกิจกรรมการศึกษาทางไกล ให้ศึกษาด้วยตนเอง มีระบบการวัดและประเมินผลความรู้ และประสบการณ์การเรียนรู้ที่มั่นใจว่าผู้สำเร็จการศึกษา มีคุณภาพมาตรฐานทัดเทียมมหาวิทยาลัยทั่วไป ปัจจัยการตั้งมหาวิทยาลัยเปิดนะครับ 1. ปัจจัยแนวคิดเรื่องความต้องการขยายโอกาสทางการศึกษาผู้ใหญ่ให้ต่อเนื่องและกว้างขวาง 2. นะครับ ปัจจัยความก้าวหน้าด้านสื่อการทางวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ ที่น่าจะเอื้อต่อการนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา 3. นะครับ ปัจจัยความประสงค์ของฝ่ายการเมืองที่ต้องการรณรงค์ให้ประชาชนมีการศึกษา และพัฒนาความรู้ให้สูงขึ้นถึงระดับอุดมศึกษา จุดเด่นของมหาวิทยาลัยเปิดนะครับ เปิดกว้างในการรับผู้เรียน ไม่มีการสอบเข้า ไม่มีการคัดเลือก การรับผู้เรียนไม่จำกัด ทำให้มหาวิทยาลัยเปิดมีจำนวนมากทั่วโลก มีผู้เรียนทุกเพศทุกวัย อยู่จำนวนมากหลายหมื่นหลายแสนคน ระบบการศึกษาทางไกลที่อาศัยสื่อผสม และจัดให้เอื้อต่อการเรียนได้ด้วยตนเองนี้ ผู้เรียนไม่จำเป็นต้องเดินทางมาสมัครเรียน แต่จะติดต่อกับมหาลัยทางไปรษณีย์จากที่บ้าน ส่วนมหาวิทยาลัยจัดกิจกรรม การเรียนการสอนเมื่อเปิดภาคเรียน หลังจากที่มีผู้เรียนมาสมัครเข้าเรียน และมีการลงทะเบียนเรียน มหาวิทยาลัยจะจัดส่งเอกสารการสอน และสื่อการเรียนไปตาม ช่องทางต่างๆ เช่น ช่องทางไปรษณีย์
It's been a long
ทั้งก่อนและระหว่างเปิดภาคเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาบทเรียน และทำกิจกรรมการเรียนที่กำหนดให้ สื่อการเรียนที่จัดเตรียมให้อาจมีทั้งสื่อหลักและสื่อเสริม ในกระบวนการเรียน ผู้เรียนอาจมีการค้นคว้าเพิ่มเติม จากแหล่งค้นคว้าที่มหาวิทยาลัยจัดเตรียมไว้ให้ มหาวิทยาลัยจะมีการบริการและแนะแนวการศึกษา จัดบริการสอนเสริมตามเขตภูมิภาคต่างๆ ให้บริการแก่ผู้เรียน ก่อนสิ้นภาคเรียนการศึกษา มหาวิทยาลัยจะมีการจัดสอบประจำภาคการศึกษา ประโยชน์ของมหาวิทยาลัยเปิดนะครับ การศึกษาทางไกลของมหาวิทยาลัยเปิดยังมีความประหยัดคือ ประหยัดทั้งที่เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาของสถาบันอุดมศึกษา โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนแบบชั้นเรียน เพราะการเรียนแบบไม่มีชั้นเรียนไม่ต้องคำนึงถึงอัตราส่วนผู้เรียนต่อห้องเรียน ผู้เรียนลงทะเบียนเรียนในวิชาเรียนเดียวกัน ในภาคการศึกษาเดียว พร้อมกันจำนวนมากๆ มหาวิทยาลัยก็สามารถจัดบริการการเรียนการสอนรองรับได้ไม่จำกัด ส่วนผู้เรียนจะประหยัดทั้งค่าใช้จ่าย ที่เป็นค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าเสื้อผ้า ค่าเสียโอกาสต่างๆ ในระหว่างเรียนผู้เรียนยังสามารถประกอบอาชีพการงาน และใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวได้ตามปกติ ตัวอย่างนะครับ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยเปิดมีอยู่2แห่ง ได้แก่ 1 มหาวิทยาลัยรามคำแหง เปิดสอนไม่จำกัดรับ แต่มีชั้นเรียน และมีการเรียนร่วมกับการศึกษาทางไกล ใช้สื่อผสม เป็นมหาวิทยาลัยเปิดประเภทจัดการศึกษาแบบคู่ขนานนะครับ 2. มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จัดเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแบบเชิงเดี่ยว เพราะจัดการศึกษาทางไกลเต็มรูปแบบ คือไม่จำกัดรับ ไม่มีชั้นเรียน เรียนด้วยระบบการศึกษาทางไกลใช้สื่อผสมนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ